เมื่อคืนนี่ฝันดีเด้อ
ฝันดีฝันดีบ่ปู่
จ้าฝันดีฝันว่าได้ขี่รถพ่วงรถพ่วงขายของยักขายของเป็นลังเป็นลังเป็นลังอยู่
ฝัน
แต่อยู่นั่งอยู่กลางรถพ่วงรถไป คือจังรถขนเงินนี่เด้อจ้ะ คือรถ กำลังเงินนี่ดิ มันเป็น มันคล้ายๆนี่แหละต่อไป ห้วย คือมันนั่งรถจังเสียถึงดอกฝันว่ารถพ่วงคันนั้นคือขน กำลังเงินนี่แหละจ้ะ ห้วยสร้างฝันดีแท้สนองบ่สิบ่แม่นออก77นี่บ่จ้า กับพวกที่เขียนไว้ให้นี่เด้อ
จ้าสาธ
ค่ะปู่สาธุ
สาธุครับ
ุ
โอ้ฝันแปลกอยู่เด้
77
เอามา
เงินนี่เด้
อืม
แต่ว่าเป็นกำลัง
อืม
มันเป็นกำลังเด้เขาก็จับเสือกอยู่กลางมันนั่นโอ้ยมันเป็นจังซี่สนองรถอีหยังนี่ว่า
อืม อืม
บ่เคยฝันเด้
ก็ถือว่าเป็นนิมิต
รถพ่วงบอก6 ล้อ 10 ล้อสิบ่
บ่18ล้อเดียว
เออนั่งอยู่กลางพ่วง
นั่งกลางพวก
แต่ว่าเพิ่งมีเงินอยู่ใน
ไปคือกำลังเงินแต่ว่าคิดว่าเป็นคือจังซั่นล่ะไป
อ๋อบ่ได้ชัดเจนบ่ชัดเจนแต่ว่าคิดในความรู้สึกว่ามันกำลังเงิน
ในความคิดต่อไป บ้าเกิดมาบ่เคยฝันแต่ว่าซีมันเกิดแท้เด้มันเกิดวันศุกร์
แม่น ปูอยู่กลางพ่วงเลย
จับเสือกมันอยู่สิไปห้วยมันคือเป็นฝันจังซี่เขาว่า
เออ
แปลกเด้อ
แปลกเนาะ
แปลก ปีนี้ถ้าเกิดเลยเกิดใหญ่เลยจ้ะ
เกิดไงเนาะปู
ค่ะ
แม่น
คันแม่นแม่นกับแม่นครับเนาะ
เออ
แม่นเลยแหละเอาฟ้าบ้าฟ้าบ่อยู่ได้หน่อยถ้าเป็นจังซี่
ค่ะให้ว่าเลขตัวนี้บาฟ้าไว้บ่อยู่แม่นบ่ปู่
ว่าพื้นทำมันเจริญมื้อปีนี้ไป
ถ้า
เนาะ
เอาบ่อยู่ล่ะจ้ะ
มันสิ
แม่นบ่แนวใดกับแนวหนึ่ง
ค่ะ
บ่แน่ๆก็แนวนึงล่ะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะเอาพี่น้องค่ะ
ไม่แน่นะก็แนวนึงบ่ได้ว่าเรื่องเลขอันนี้บ่
เนาะ
ค่ะ
แม่นแน่ๆก็แนวนึงล่ะ
แม่นปู
ค่ะเอา
กับพวกช่อง YouTube นี่จ้ะ
ค่ะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักก็ค่อยจัดขัดกระพานเนาะค่ะ
แล้วก็บ่มีแนวอะไรเป็นอันตรายหรือว่ามีอะไรมารบกวน
เพราะว่าปู่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะบาฟ้าไว้บ่อยู่บ่ว่าเรื่องหยังกะยาเนาะค่ะความเจริญรุ่งเรืองเรื่องเหลื่อมเนาะค่ะบ่ได้ว่าเกี่ยวแต่กับตัวเลขอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเงินอยู่ในกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมักก็ค่อยจัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะปู่คะสาธุค่
ดีได้ปูดีดี อันใดวะ
จ้า
ะ